รีวิวผลลัพธ์ในกลุ่มแบบสับๆครับ ฟ้ากันฉ่ำๆเลยวันนี้สำหรับวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้ในกลุ่มเนี่ยถือว่าถอนกำไรกันไปหลายแสนรวมๆกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูครับทุกท่านครับ อันนี้เป็นกลุ่มนักเรียนนะครับ ไม่ต้องถามว่า ทุกคนกำไรกันขนาดไหน อยากให้พี่ๆดูสีฟ้าๆแบบนี้ที่ทุกคน ส่งมานะครับ แบบนี้เลย นะครับ อันนี้เป็นผลลัพธ์ของนักเรียนในห้อง private class นะครับ สอนกันอย่างนี้ครับ โดยการใช้เครื่องมือกันด้วยนะครับ เราไม่ได้เทรดโดยการแบบใช้เทคนิคแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ แต่เราเทรดโดยการใช้เครื่องมือเนี่ยครับ เปิดยังไม่หมดเลยครับ ดูครับ สีฟ้ากันเต็มระบบจริงๆ สีฟ้ากันหลายออเดอร์มาก บางคน สองร้อย สามร้อย เหรียญ บางคน ยี่สิบ สามสิบ เหรียญ เนี่ยครับ ในห้องเรามีการให้แผนแบบนี้นะครับ ให้แผนแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้สัญญาณที่มีตัวเลขชัดเจน มี เอส แอล มี ที พี หนึ่ง ที พี สอง ที่ชัดเจนแบบนี้เลยครับ ทุกคนครับ มาดูครับ ผลลัพธ์ในกลุ่มวันนี้เลื่อนให้ดูเร็วๆนะครับ ทุกครั้งที่มีการกดเข้าก็จะพิมพ์ แปดเก้าแปดเก้า ไม้ไหนกำไรแล้วก็ส่งกำไรกันอย่างเงี้ยครับ ฟ้ากันทั้งกลุ่มกันจริงๆนี่คือผลลัพธ์ของเพื่อนๆที่เป็นนักเรียนในกลุ่มของผมและทีมอาจารย์ที่ดูแลร่วมกันนะครับ และตอนนี้ครับเพื่อนๆพี่ๆครับ มีมากกว่า สองร้อยหกสิบสาม ท่านที่ลงทะเบียนเรียนกันมาแบบนี้ ซึ่งคลาสนี้ถูกมากๆครับ แค่ แปดพันเก้าร้อย บาทครับทุกคน บอกเลยว่าหลายๆคนบอกว่าเข้ามาในกลุ่มนี้ หนึ่งวัน สองวันได้กำไรไปใช้ชีวิตบางคนได้ทุนคืนค่าคลาสเรียบร้อยทุกท่าน และในเรื่องนี้นะครับเนี่ยเรามีการเรามีการเรียนการสอนอะไรบ้างนะครับ หลักๆเลยข้อที่หนึ่ง นะครับ เรามีการสอนตั้งแต่ basic จน advance ครับ ตั้งแต่พื้นฐานนะครับ เทรดตั้งแต่เอ่อเรื่องของ price action นะครับ demand supply zone นะครับ แนวรับแนวต้าน forex คืออะไรเรามีสอนให้ทั้งหมดนะครับ มาดูในโน้ตกันหน่อยเนี่ยครับ ในโน้ตตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆพี่ๆเลื่อนดูในโน้ตนะ คนที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ดูครับ เรามีคลิปสอนกันทั้งหมดเลยครับ ตั้งแต่ scalping price action นะครับ market structure อ่า basic อ่า private class basic forex นะครับ การ backtest เครื่องมือต่างๆ มีมากกว่า ยี่สิบ เนื้อหาครับ ทุกครั้งนะครับ เราเป็นการสอนสดครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกวันเสาร์ทุกวันอาทิตย์นะครับ เรามีการสอนสด อย่างล่าสุดที่เราพูดคุยกันนะครับ เวลาจะเกือบจะห้าทุ่มแล้วนะครับ มี ที พี ไปอีกหนึ่งไม้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือผลลัพธ์ของเพื่อนในกลุ่มนะครับ เรามีการสอนสดครับทุกครั้งนะครับ และทุกครั้งที่มีการสอนสดจะมีการอัดคลิปวิดีโอเอาไว้เพื่อให้เพื่อนๆในกลุ่มได้เข้าไปเรียนรู้กันด้วยนะครับ ในกลุ่มนี้ นะครับเราไม่ได้สอนกันแค่หนึ่งครั้งถึงสองครั้งแล้วจบไปครับในกลุ่มกลุ่มนี้ครับเราเรียนรู้กันหนึ่งปีเต็มๆนะครับเรียนรู้กันหนึ่งปีเต็มๆเรียนวนไปครับมีสอนทุกเนื้อหามากกว่ายี่สิบเนื้อหานะครับในหนึ่งเดือนเนี่ยจะได้เรียนประมาณ สี่ถึงห้า เนื้อหาเนี่ยวนๆไปนะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปครับครบยี่สิบเนื้อหารับประกันครับหนึ่งปีผ่านไปใครเห็นก็ติดใจใครเห็นก็กำไรแน่นอนเนี่ยครับมาดูสถิติครับเพิ่งส่งมาเลยทางทีมโค้ชเพิ่งส่งมานะครับเราเทรดกันไปสิบสามเทรดด้วยกันครับชนะไปที่เก้าออเดอร์ครับแพ้สี่ออเดอร์ win rate อยู่ที่ หกสิบเก้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเก็บสถิตินะครับสามวันเท่านั้นเองยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับล่อไปสิบสามออเดอร์แล้วพี่ กำไรรวมนะครับอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย จุด หากวันนี้ พี่กดด้วยหนึ่งหลอตนะครับกดตามสัญญาณในห้อง private class นักเรียนเลยนะนะครับพี่ๆจะเนี่ยมีคนบอกว่าคำว่าแพ้คืออะไรเห็นไหม ข้า <laughs> งล่างตรงนี้เลย นะครับแพ้ไม่เป็นนะฮะบอกเลยว่าแพ้เป็นอยู่แต่ว่าเราแพ้ค่อนข้างน้อยเพราะ win rate ค่อนข้างดีนะครับหากพี่ๆทำกำไรกันนะครับโดยการกดหนึ่งหลอตเนี่ยในสามวันที่ผ่านมานะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามในเดือนเดือนนี้นะพี่ๆจะสามารถทำกำไรอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย เหรียญหากกด ศูนย์จุดหนึ่ง หลอตนะครับเอากำไรไปเลยครับในสามวันนี้ห้าร้อยสิบเหรียญนะครับนี่คือผลลัพธ์ของเพื่อนๆในกลุ่มนะครับดูครับมีการขิงกันนะครับระหว่างที่เรารีวิวห้องกันอยู่อยากรู้ไหมว่าแพ้เป็นยังไง <laughs> เนี่ยเห็นไหมทุกคนนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าคือกำไรกันรัวๆจริงๆฉะนั้นนะครับใครที่อยากจะเรียนรู้นะครับใครที่อยากจะมีผลลัพธ์การเทรดแบบเดียวกันกับเพื่อนๆในกลุ่มใครที่อยากจะเรียนรู้แก่นของตลาดจริงๆรู้ว่าเฮ้ยความรู้ชุดนี้ใช้การยังไงนะครับเทรด setup แบบนี้ใช้แบบไหนพี่ในคลาสคลาสนี้มีคำตอบใครที่ติดปัญหาอยู่ทนแดงได้แต่ทนฟ้าไม่ได้นะครับเข้าออเดอร์ชอบเบิ้ลไม้เติมจนหลอนยอดถอนไม่มีลองเข้ามาอยู่ในกลุ่มกลุ่มนี้ดูครับพี่ครับพี่จะได้ถอนจนหลอนนะครับยอดฝากไม่มีอย่างแน่นอนนะครับนี่คือกลุ่ม private class ที่เราให้ทั้งความรู้ให้ทั้งแผนเทรดและก็ให้ทั้ง Signal ในกลุ่มเดียวกันด้วยนะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับเรียนกันยาวๆหนึ่งปีเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทนี้พี่ ได้ทั้งการเรียนการสอนได้การ consult จากทีมอาจารย์ แปดพันเก้าร้อย นะครับอยู่หนึ่งปีเต็มผมหารสิบสองนะนะครับตกเฉลี่ยเดือนละเจ็ดร้อยกว่าบาทหารสามสิบครับพี่ตกเฉลี่ยวันละยี่สิบสี่บาทพี่เอาง่ายว่าข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงจานหนึ่งก็เกินนั้นแล้วพี่ครับแสดงว่าวันนี้ครับยี่สิบสี่บาทหากยี่สิบสี่บาทต่อวันนี้สามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมพี่ๆได้เปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ได้ผมว่าคลาสนี้คือคำตอบนะครับลองเปิดใจนะครับแล้วก็ เปิดนะครับลิงก์ลงทะเบียนเรามาเรียนรู้ด้วยกันครับพี่ๆครับเราจะเห็นได้ว่าเฮ้ยในคลาสคลาสนี้มันคุ้มซะจริงๆบางคนหนึ่งวันสองวันได้ค่าคลาสกันไปแล้วหวังว่าเดี๋ยวเราจะได้เจอกันนะครับมาฟ้าฟ้ากันเหมือนกับที่ผมเปิดให้ดูแบบนี้นะครับไม่รู้ว่าแพ้คืออะไรด้วยซ้ำนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้ผมได้ทิ้งลิงก์ใต้ description เรียบร้อยนะครับคลาสนี้ แปดพันเก้าร้อย บาทเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกคนในการเทรดได้อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เอาไว้ประมาณนี้ครับ